สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา easy simple but yummy พี่น้อง <laughs> วันนี้จะมาแปลกพี่น้อง แปลก วันนี้ ภูมิใจเสนอพี่น้องจ๋า มาจากกลับมาจากวิ่ง ที่อำเภอประทายนะจ้าพี่น้องจ๋าปราสาทนางรำพี่น้องอำอ่าที่อบตปราสาทนางรำพี่น้องจ๋าอีอันดีใจหลาย ดีใจหลายว่าเพิ่นอันอ่าไปวิ่งไปวิ่งห้ากิโลเขาแถมหกกิโลยี่หกกิโลสามสิบสามสิบห้าหรือสามสิบเก้าจำไม่ได้พี่น้องจ๋าโอ้ตายอันนี้คืออาหารอาหารนักวิ่งนะจ๊ะทุกคนดูนี่ ที่จริงเพิ่นใส่กล่องให้สุรดาได้มาแบบนี้ มันจะเป็นผัดหมูกระเทียมพริกเจียวเนาะหมูทอดกระเทียมพริกเจียวเออไม่ใช่ผัดหมู หมูทอดกระเทียมพริกเจียว หมูทอดกระเทียมเจียว ไม่ใช่กระเทียมพริกเจียว <laughs> หมูทอดกระเทียมเจียวพี่น้อง อันนี้อาหารนักวิ่งนะจ๊ะ runner food พี่น้องจ๊ะ I just finished run my uh, mini marathon uh, six six uh, and half hour uh, six six and half kilometer. Yay! <laughs> This is food gift uh, for me free from finish after finish runner. นี่ come on มาพี่น้องจ๋าเว้าคัก นี่อบตอำเภอนางรำวัดสันพี่น้องเบื้องนี้ไปได้อันนี้มา <laughs> พี่น้องจ๋าดูนี่สองร้อยบาทพนาเบิงจะเบิงข่อยแบกเซมาเลยสองร้อยบาท โอเค อยากอ่างพี่น้อง มาค่ะ มากินกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามา โอ้ย อืม มาแซ่บๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ในระหว่างอัดคลิปอยู่นะจ๊ะ อืม ฝนก็ตกนะจ๊ะที่บัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ อืมใส่หัวเหรียญมากินเขาโอ้โผดโพนะเจ้านักวิ่งกับนักวิ่งสมัครเล่นดอกจ้า พี่น้อง วิ่งออกกำลังกายบ่แม่นว่า วิ่งเก่งกระดอกกระแดดอก มาจ้ะ นี่ หมูทอดกระเทียมเจียว ไม่ใช่กระเทียมพริกเจียวสุรดา อืม อือหือ เพิ่นแบบว่าทำหมูนุ่มๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมูกรอบ อืม อ้าว อืม อืม นะ อืม อืม เฮ็ดคลิปลงคลิปก็ไปตามปกตินะพี่น้องจ๋าแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ เอ่อพี่น้องชาวไทยอยู่ แถวเขตชายแดนเนาะพี่น้องจ๋า อืมเว้ามาข้อยก็ขนคิงลุก อืม เป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะพี่น้อง อืมบ่มีผู้ใดอยากสูญเสียดอกเนาะจ้ะแต่มันเว้าบ่รู้เรื่องก็จัดการกันจั่งซี้ล่ะ อืม อืม อัน booking ห้ากิโลพะนะพอแต่เราเราไปวิ่งหกกิโลสามสิบห้าสามห้าหรือสามเก้าเนี่ยอู้จะมันแถมคักแถมเนี่ย อืม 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 กรอบใหม่ อืม ทอดซั่วสิได้กินเนาะพี่น้อง เอ้แคบหมูกากหมู ซื้อเอาเลยจ้ะ อืม ตอนอัดคลิปก็สิเศร้าจักหน้อยเนาะพี่น้อง มาจากวิ่ง วิ่งไงหกกิโลสามสิบเก้าเนาะหกกิโลจุดสามสิบเก้าเขาก็สิวิ่งอยู่ประมาณหกกิโลสามสิบเก้าสามสิบห้าเนี่ยเขาก็สิวิ่งประมาณคุณสุรดาวิ่งอยู่ประมาณสี่สิบห้าจุดเท่าไหร่นะสี่สิบห้านาทีแหละพี่น้องอืม <laughs> เพิ่นให้หลายอยู่เด้อืมเพิ่นสิให้ผู้ละกล่องเนาะเพิ่นก็สิเวลาเราไปรับเขารับหยังแต่เพิ่นดีเด้อพี่น้องเฮ็ดดีอยู่สุรดาเคยไปประท้ายครั้งแรกเฮ็ดดีอยู่มีข้าวต้มฟรีมีมีก๋วยเตี๋ยวฟรีมีผลไม้ฟรีแต่ข้าวหนึ่งกล่องเราจะเอาไอ้บิ๊บเอาเบอร์เอาบิ๊บไปแลกเอาอืมอืมอืมไม่แข็งอืมอิ่ม <laughs> กล่องบักใหญ่ครับดูเหมือนจะกล่องเล็กๆอืม เฮาก็เฮ็ดหน้าที่เฮาไปนะพี่น้อง พี่น้อง ทหารลูกหลานอยู่ชายแดนก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นไป ก็ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณโดยจากใจจริงที่ อ่าทหารคือรั้วของชาติจริงๆ ทหารมีไว้ทำไม เมื่อนี่เห็นไปพี่น้อง ทหารมีไว้ทำไมพี่น้องจ๋า protect land ดูแลประเทศเว้ามาค่อยขนลุกพี่น้องจ๋า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวลูกๆเพื่อนๆพี่ๆทหารที่เสียไปนะพี่น้องจ๋า Love you ขอบคุณมากๆพี่น้องจ๋าจากใจจริงพี่น้อง อืมเว้ามาขนลุกพี่น้องเอ้ย อืมบ่คิดว่าสิเกิดกับบ้านเจ้าของ อืมสุดยอดเลย บางคนทั้งไห้ทั้งฮ้อง แบบทหารใหม่นะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็สมัครไปเนาะ แบบวัยรุ่นเพิ่นก็อยากไป แสดงความกล้าหาญสมัครไปทหาร ผู้ใดสิรู้ว่าสิเกิดเหตุแบบนี้ อืม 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 อืมโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าทั้งกินทั้งเว้าอะเกี่ยงตับโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้ามื้อนี้ก็แซ่บๆกับ หมูทอดกระเทียม ทอดกระเทียมพริกไทย ทอดกระเทียมพริกไทย ของมาจากวิ่งอำเภอประทายอบตนางลำเดี๋ยวพี่น้องจ๋าเก็บมันคิดบ่ออกขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อพี่น้องจ๋าถ้ามาคลิปนี้เนาะ Thank you for watching. Have a nice day. See you next video. Bye bye. Be good. Take care, my friend. Thank you. Bye bye. See you.